สวัสดีค่ะ ปิ้ง พบกับช่องปันแอนแปน Channel วันนี้นะคะน้องปันปันนะคะ ก็จะมาทำช็อกโกแลตบดแล้วก็เทใส่นมไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวมาตั้งชื่อกัน เป็นชื่อช็อกโกแลตบดใส่นม อันนี้นะคะเป็นเวเฟอร์นะคะทุกคนมี3รสด้วยกันเลยนะคะ นี่ รสแรกนะคะที่น้องปันปันชอบที่สุดเลยก็คือรสสตรอเบอรี่ค่ะอร่อยมาก อันนี้นะคะมันจะหนึบๆนะคะเพราะว่าข้างในมันเป็นหนึบๆเนาะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะข้างในนะคะสอดไส้ช็อกโกแลตเป็นสีแดงค่ะ อันนี้นะคะข้างในจะสอดไส้ milk นะคะหรือนมนั่นเองเคลือบด้วยช็อกโกแลตค่ะ สีน้ำเงินงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยและอันนี้นะคะก็เป็นนมโอเมก้านะคะ เดี๋ยวเราก็มาบดกันเลย เอาแค่2รสนี้ก็พอดีกว่านะคะทุกคน หรือว่าเอา3ดี รวมมิตรไปเลยค่ะทุกคน ดีจัดไปเขาไปรุ่น ดีจุบจุบใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตำก่อนนะคะเราค่อยใส่เข้าไปอีก ก็มาใส่นมกันเลยนะคะ ใส่นมลงไปเลย ใส่แค่นี้พอก่อนนะคะ แล้วก็บดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็บดเสร็จแล้วมาลองชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะดีกว่าลำไยนมจืดหรือเปล่านะ มาแข่งกันค่ะ มาชิมเลยค่ะ อร่อยมาก มากกว่า แม่รู้หวานเท่าไหร่ก็ลำเดินบม อร่อยสุดยอดมาก อร่อยกว่าลำไยนมจืดดีค่ะทุกคน แต่ลำไยนมจืดก็อร่อยกว่ามากๆคืออร่อยเท่ากันเลยอ่ะ มีความผสานรวมมิตรเข้ามาและความนุ่มได้จากนมนะคะ เพราะว่านมนะมันแบบ มันไปทำให้ตัวช็อกโกแลตนะคะ มันนุ่มแล้วมันอร่อยมาก ไปลองหาซื้อกันดูนะคะ อร่อยมากๆ กินคู่กันแล้ว lovely เลยค่ะทุกคน กินต่อกันเถอะค่ะ
กันเลยฉันคงไม่แพ้ ไม่ว่ามาวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้คนที่เธอมองทำอย่างฉันมันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby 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 I want your love. Baby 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 I need your love. ขอแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ
บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้น อยากจะเธอไม่ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิด